สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องนะครับผมมาเยี่ยมคอกพี่เอสารคามครับพี่น้องมื้อนี้มีงัวให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันบ่หลายครับพี่น้องมื้อนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับผมพี่เอเพิ่นก็ก่อนสิทายถ้ำก็คือลูกค้าก็โทรมาปิดทั้งแม่ลูกแล้วก็แม่สาวหัวหล่นงามๆครับพี่น้องนะครับผมมาหอมนี่ก็เลยเหลืออยู่ประมาณ4โตครับพี่น้องสำหรับผู้อยากได้งัวแม่ท้องงัวเอฟงัวนะครับผมท้องนะครับใส่150บวกครับส่วนสูงนะครับผมเดี๋ยวทักทายกับพี่เอจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม
เอานะครับมื้อนี้เหลือบ่หลายนะครับพี่
นี่ก็ เหลือหลายสี่ตัวครับแม่สาวทองแรก3ตัวครับแม่เอฟแม่หนึ่งครับ
เอา
มูนี่ก็ติดจองหมดแล้วครับผมถ้าส่ง
ครับผมไปใส่เนี่ยติดจองหนองบัวลำพูเนาะ
ครับ ไป ครับลงพูดไปเล่าครับผมพอดีเอาออกเล่าลูกค้าเก่าครับ
หนองบัวลำพูนะครับ หนองบัวลำพูลูกค้าเก่านะครับแล้วก็
ครับ
ไป
แม่ลูกไปเนี่ยใกล้ๆครับผมไอ้
แม่ลูก ไปใกล้ๆเนี่ยนะครับเนาะ
บ้านแดงนี่ครับผม
บันแดงนะครับผมอันนี้ก็คือของดีมีคุณภาพนะครับผมไกลๆเพิ่นกะ
<laughs> ครับ ครับ
ลูกค้าทั้งชายแดนเพิ่นก็ติดต่อมาครับผมอยากได้ไปเลี้ยงนะครับจังแม่ลูกคู่พูดกับงามๆครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็ติดจองไปแล้วแม่นอนอยู่นี่นะครับผมก็ติดจองไปแล้วนะครับเอาเหลือเท่าไรก็เบื้องเท่านั้นนะพี่น้องวันนี้
ครับผม
นะครับ4โตครับพี่น้องนะครับผมที่เด็ดคือกันนะครับผมแม่ที่แรก
ตีตัวเด็ดๆเลยครับ
เอานะครับผมมาเบิ้งแม่ที่แรกนะครับผมเป็น งัวเอฟนะครับเนาะ
ครับผม
แม่ที่แรกงัวเอฟท้องที่ไหนล่ะครับเนี่ย
ตัวนี้ท่องสองครับอาจารย์
ท้องที่2นะครับเนาะ F1 นะครับพี่น้องท้อง2นะครับหัวโลนส่วนสูงร้อยเท่าไรครับพี่เอ
ผมว่า150ครับอาจารย์
150บวกนะครับติดทองกับพอ
ครับผม
KF31 เนี่ยนะครับเนาะ
แม่นครับ
ติดทองกับพอ KF31 ครับพี่น้องใบหลอดครบ
ครับ
นะครับเอาอันนี้เป็น F1 นะครับพี่น้องนะครับผมมีใบ F ให้เรียบร้อยนะครับ F1 เพดิกรี มีให้ครบนะครับผสม วันที่15มกราคม65เด้อพี่น้องท้อง
6 เดือนมาอาจารย์ 6-7 เดือนครับอาจารย์เนาะ
นะครับ ที่เขาประมาณ7เดือนนะครับ 6-7 เดือนตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับ ครับตรวจอะไรทราบแล้วครับผม
ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับ150บวกนะครับพี่น้องตัวนี้ F1 นะครับ BBG 09นะครับผม F1 นะครับเลข1ครับพี่น้องอยู่ หน้าขาเลยนะครับ150บวกครับพี่น้องสีแดงเข้มแป๊ดเลยนะครับแม่นี่ ฟังราคานะครับพี่เอแม่ที่แรกขั้นพี่น้องมักน้ำทองที่2เปิดหลายไปไหนครับ
งัวเอฟเอาแบ็คนะครับ119,000ครับผม
110,000กับอีก 9,000 บาทนะครับผม F1 ติดทองกับพอ KF 31นะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าตรงเพิ่นจักน้อยครับพี่น้อง เอาโบดครบเครื่องครับพี่น้องนะครับโบดครบเลยนะครับบ่มีตำหนิจักหมองครับพี่น้องแม่นี่
ครับ
นะครับ119,000 บาทเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ราคาห้องต่อรองได้นะพี่น้องเป็นทองที่2นะครับแม่นี่
ครับท่องสองครับผม
บ่มีตำหนินมกับบ่มีติงนะครับนิสัยเชื่องดีสีแดงเข้มครับพี่น้องเส้นหลังตรงๆลำยาวๆ
ครับผมมีครับ
นะครับแม่ที่เรียกผ่านไปหรือจะมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้ครับพี่น้องบ้านใดครับพี่เอ
อยู่ อยู่ในอำเภอวาปีปทุมเลยครับผม
อยู่ในอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ครับ อยู่ตรงข้ามกับรถตัดไงครับ
ซอยตรงขามโลตัสใหญ่นะครับผมซอยตรงขามตรงที่โอเอสครับพี่น้องเลี้ยวเข้ามาเลยประมาณ500
ครับผม ครับผม
ถึง 600เมตร
ครับหรือว่ามาหอดรถตัดไงโทรหาผมนะครับผมออกไปรับ
เอานะครับผมหรือโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
ครับผม 083
083
144
144
2898
2898
อีกเบอร์หนึ่งจำไม่ได้ครับอาจารย์ใส่ไอ
<laughs> เดี๋ยวขึ้นอีกเบอร์หนึ่งให้ครับพี่น้อง
ครับผม
add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะพี่เนาะ
ครับ add ไลน์ได้สองเบอร์ Facebook ก็เอสารคามสารคามครับผม
เอานะครับภาษาไทยด้วยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เอาตัวต่อไปนะครับแม่สาวหัวโลนครับพี่น้อง
เอานี่ครับผมเอาแม่สาวทองแรกครับ
สาวท้องแรกนะครับตัวนี้สำหรับผู้มักสดสวยท้องแรกครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นลูกซีไว้สุดก็ความครับ
เป็นงัวแม่สาวลูกCY096
ครับ
ส่วนสูงอยู่100เท่าไรครับพี่เอ๋
140บวกครับผมเกือบ145แล้วครับผม
140 บวกนะครับสีแดงเข้ม
งวดท่านนี่หอด2 ปีครับอาจารย์
พี่น้องเบิ้งคลิปหูขอบโบดนะครับ
ครับ
ยืนยกง่ามอกใหญ่ไหล่กว้างครับพี่น้องแม่นี่เป็นสาวท้องแรกเด้อครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นติดท้องกับ
ครับ KF3 ครับผม
KF31 คือกันครับพี่น้อง
4 เดือนก็อาจารย์ ครับ
สำหรับผู้ใดตามเก็บพันธุกรรม KF31 นะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้ให้ลูกนิ่งแห้งครับ KF31 อยู่ในช่วงเจริญพันธุ์เต็มเจริญพันธุ์เต็มโตหรอ31ทรงลูก
โอ้งามไม่ดีครับเนาะครับอาจารย์ครับ
งามทุกโตครับพี่น้องครับผู้ใดเคยติดตามนะครับเห็นลูก KF31 นะครับผมฝากเอาไว้สำหรับผู้สายพัฒนานะครับเอาไปไว้ถาเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ต่อยอดนะครับ KF31 อยากจะได้ลูกอยู่ในท้องเพิ่นนะครับผม CY096 ท้องกับ KF31 เปิดไว้แล้วนะครับเอ๋
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 115,000 ครับผม
110,000กับอีก 5,000 บาทเด้อพี่น้องเป็นงัวแม่สาว
ครับ
มีลูกได้อีก6ตัว7ตัวพุ่นละพี่น้อง เอาไปเลี้ยงนะครับราคานี้นะครับผม
งามไม่ดีครับ
ยังให้ลูกได้อีกหลายโตสำหรับผู้หาแม่บอกแม่พันธุ์เขาคอกเขาฟาร์ม
ครับ
นะครับราคานี้ ส่งฟรีก็ได้นะครับพูดคุยได้ราคานะครับขั้นไกลขึ้นเหนือขึ้น
ครับผม แถบนี้ก็ส่งฟรีหมดแล้วครับแถบนี้
แถบใกล้ๆว่าเกิน100โลนี่เราส่งฟรีให้เบิดละครับพี่น้อง
ครับ ผมส่งฟรี100 โลครับผม
เอาขันไกลก็นั่นก็
ขันว่าเลยครับเลยก็ได้ผมก็ส่งฟรีขึ้นกันครับขันว่าแบบว่าไป300 โลครับ
ครับผม
ผมเจ้าสีนั่นครับ
เอานะครับแม่นี่ย้ำราคาอีกรอบนี้ครับพี่เอ
115,000 ครับ
110,000กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเอาเอกสารมีให้ครบตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงนะเพิ่นเอาก้อนก็ได้หรือวิดีโอคอลมาทางเปิดไลน์นะครับเปิดกล้องให้เบิ่งอีกรอบนึงก็ได้นะครับหลายท่านว่านะครับยังอยากเบิ่งตรงจุดนั้นจุดนี้นะครับผมทักไลน์
ครับ ครับ ครับ
add ไลน์ตามเบอร์โทรเข้ามาได้เลยครับพี่น้องต่อไปแม่ที่3นะครับเนาะ
ครับผม
แม่ที่3เอา
เอาแม่
ใส่ไงครับพี่น้องนะครับผม
ใหญ่เลยครับใส่เงี้ยเลยครับอาจารย์
เอาใส่ไงอันนี้ก็สาวทองแรกเนาะ
แม่ครับสาวทองแรกครับ
อันนี้ก็สาวทองแรกใส่ไงเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
สาวทองแรก100เท่าไรครับส่วนสูงเพิ่น
155บวกครับอาจารย์
155บวกด้วยครับพี่น้อง155บวก นะครับ ครับพี่น้องแม่นี่ ตัวนี้แบบมีเขาด้วยครับพี่น้องแต่ว่าใหญ่สูงใหญ่นะครับออกกระทบหูเพียงปากพอดี
ครับ
ตัวนี้ ทองก็พอได้อยู่ครับ KF72 คาสโนวา
เพิ่นเป็นลูกของ ฮุตตันครับผม
72นะครับผม เอาผสม22เมษายน65นะพี่น้องตรวจเรียบร้อย
ครับ
ตัวเพิ่นเองเป็นลูกของฮุสตัน
ครับ
999นะครับผมแม่นี่เป็นลูกของฮุสตัน999ครับพี่น้องท้องกับ KF72 นะครับผมเจ้า ไอสีประดูคาสโนวา72นะครับพี่น้อง นะครับประกันท้องให้นะครับแม่นี่150เท่าไหร่ครับ
ครับ 55บวกครับผม
155บวกเปิดเท่าไหร่ครับพี่เอ
120,000ครับผม
100,000กับอีก20,000 ราคาห้องต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม ครับต่อรองหน่อยครับผม
100,000กับอีก20,000 บาทนะครับราคานี่ได้ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องนะครับเป็นลูกฮุสตัน999สีแดงเข้มนะครับโบดจัดนะครับหัวนมซีหัวคอขาหลังก็ดีหางก็ยาวนะครับชีดลางก็กระชับดีนะครับ อันนี้นะครับคุณภาพแม่บอกแม่พันธุ์เส้นหลัง นะครับตรงๆนะครับนอกตั้งหลังตรงเลยนะครับเอาอีกรอบนึงนะครับราคาเปิดไว้
ครับ 120,000ครับผม
120,000ครับพี่น้องนะครับทองงัวนอก
ครับ
KF72 เลยครับพี่น้องแม่นี่
ครับ
เอานะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าตรงๆเพิ่นจักหน่อยนะครับผมให้เบื้องหลายๆมุมครับพี่น้องงัวว่าหลายตัวผมว่าเฝ้าครับมื้อนี้
ครับ
<laughs> นะครับว่าเฝ้านะครับปกติขั้นหลายตัวก็ทีนะครับไปเร็วจักหน่อยนะครับผมเพื่อกระชับเวลาแต่มื้อนี้ผมให้เบื้องหลายๆมุม
<laughs> ครับ
พี่น้องผู้ใดมาเบื้องตัวจริงก็ได้เห็นได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเอาต่อไปแม่สุดท้าย
ครับผมโอ้นี่ใหญ่ 160ครับอาจารย์
แม่นี่ก็ใหญ่บ่แพ้กันครับพี่น้อง นี่ก็ใหญ่เกือบ 160ครับพี่น้องแม่นี่
คุณครับ ครับ
เอาเมื่อกี้ว่ามันใหญ่แล้วแม่นี่160แน่นอนครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ก็สูงใหญ่
ไงครับแม่สาวทองแรกครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นสาวทองแรกเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ก็
โอ้ยใหญ่กว่านี้อีกหลายครับ
เอาสีก็จะว่าเข้มเท่าซ้ำตัวนั้นครับพี่น้องแต่ว่าได้สูงนะครับอันนี้160ขึ้น
ครับ
ใหญ่ยาวสไตล์ลูกกระทบฮินดูบาซินครับพี่น้อง ลูกกระทบก็คือมีเลือดฮินดูบวกบามันนะครับผม ก็ได้เนื้อขึ้นมาอีกจักหน่อยแต่ว่าในท้องเพิ่นตอนนี้ก็พอได้อยู่ครับ
KF31ครับอาจารย์
ใส่ KF31 นะครับตัวนี้คนผสมเพิ่นก็จะมองว่าอยากได้เนื้อจาก KF ขึ้นมาอีกจักหน่อย
ครับ
นะครับกับดูกเอาใหญ่กว่านี้จักหน่อยได้หนาลึกนะครับผมอันนี้สูงแล้วต้องเติมเนื้อเนาะ
ครับผม
โครงสร้างมาแล้วเรื่องกระดูกมาแล้วนะครับผมที่เหลือก็เติมเนื้อเติมหนังเข้าไป นะครับ เพิ่มหนอกขึ้นอีกจักหน่อยอันนี้คืออ่านใส่ลูกเพิ่นสิออกมาประมาณนี้ครับพี่น้องเลยใส่ KF31 คันพี่น้องมักน้ำเดี๋ยวบัดนี้หลายปานไหนครับ
อันนี้ผมเปิดราคาผิดตอนนั้นผมเอาเปิดไป85,000พ่อครับอาจารย์
85 ครับพี่น้อง
ลดได้ครับวันผมเปิดราคาผิดตอนชิปหน่อยครับผม
เอาตัวนี้ 160นะครับเปิด
160ครับ
85ด้วยครับพี่น้องเป็นสาวทองแรกพร้อมครับพี่น้อง
ครับ ครับ
โทรมาก่อนในก่อนครับพี่น้องใส่นี่
ครับ
หาบ่พอด้วยครับพี่น้องสำหรับพี่เอ๋เราก็เปิดเอาใจให้พี่น้องเขาได้ของดีใส่ยิ่งๆสิไปเลี้ยงครับพี่น้อง
ครับ
นะครับทอง KF31 นะครับ
เงาปั่นรถไฟอาจารย์ครับ
ทองแรกครับพี่น้องสูงใหญ่ยาวเบิ้งหลายๆมุมครับพี่น้อง พูดครับพี่น้องยืนท่วมหัวอายเพิ่นเลยครับ ผู้เพิ่นเก่านะครับเอายืนท่วมหัวเจ้าของขนาดนี้นะครับใหญ่ถูกใจแน่นอนครับพี่น้องได้ยืนเทียบแล้ว
ครับ พูดแล้วครับ
นะครับสนใจก็ทักทายพี่เอมาได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
083 144
083 144
2898
2898 ได้ครับพี่น้อง
ครับผม
add ไลน์มากกับเบอร์นี้แล้วอีกเบอร์หนึ่งผมขึ้นให้
ครับผม ครับ
นะครับ Facebook กับพี่เอสารคาม
เอสารคามสารคามครับผม
สารคามนะครับผมเอามักแม่หัวโลน
ครับ
F1 หรือมักแม่สาวหัวโลนทองแรกหรือมักแบบลูกสายลูกกระทบ150 160ทักพี่เอมามื้อนี้เหลืออยู่4ตัวนะครับผมก็มีบ่หลายแต่ว่าคุณภาพแน่นๆคือเก่าครับพี่น้องมาหาพี่เอแต่ละรอบได้ก็ฝากติดตามนะครับคอกพี่เอสารคาม
ครับ ครับ นี่ออกจากนี่ก็สิไป ชัยภูมิเลยครับ ไปเอาอีกสองตัวครับ
เอานะครับสำหรับผู้ใดก็ติดตามนะครับก็อยากได้อีกนะเพิ่นสิบ้องไปอีก 2 ตัวนะครับงวดทองยังถามพี่เอทักมาทางไลน์หาได้เบิ่งก่อนหมู่นะครับผมหาถือใจนะครับก็ลองทักพี่เอมาก่อนหามีเขาขอเขาฟ้ามาใหม่สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่เอเลยนะครับผม
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
เอาจากลาพี่น้องไปซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องลูกข้าวเหนียวเสียสามไปด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ผมบาววันที่กะฝากไว้ซ้ำนี่ครับผมสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับผม
บ
สวัสดีครับ